โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่อง กาพย์พระชัยสุริยาเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะเปลี่ยนทำนองแล้ว จะเปลี่ยนเป็นทำนองกาพย์ฉบัง 16 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่นักเรียนฟังกาพย์ยานี 11 ไปแล้ว ถ้าเกิดว่ามีตรงไหนสงสัย ก็สามารถคอมเมนต์ถามขึ้นมาได้ หรือไม่ก็เก็บคำถามไว้เจอหน้ากันแล้วก็ถาม แต่ว่าโพสต์มาให้ครูอ่านก่อนก็ได้ค่ะ เผื่อจะทำเป็น ไฟล์ที่ทำให้หนูสามารถไปฟังซ้ำได้ สำหรับกาพย์ฉบัง 16 เรายังจะใช้กาพย์พระชัยสุริยาอยู่ ซึ่งเด็กๆสามารถดูได้จากหน้านี้ไปเลย โดยที่ไม่ต้องไปโหลดมาใหม่แล้ว แล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูแบบเทียบอันนี้ เรียกว่าทำนองเหมือนเดิม หนูสามารถดูจากหน้านี้ได้เลย ไม่ต้องไปโหลดซ้ำแล้วนะคะ เปิดแต่คลิปนี้ก็สามารถดูได้ทั้งทำนองแล้วก็บทสวด เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลย เด็กๆอ่านอันนี้ก่อนเนาะ ขึ้นกงจงจำ สำคัญ ทั้งกลปนกัน รำพันมิ่งไม้ในดง อันนี้เป็นกาพย์ฉบัง 16 เหมือนที่พวกเราเคยเรียน ฉันทลักษณ์มาเลยเป๊ะเลย แต่พอมาเป็นการ ใช้เป็นทำนองสวด มันก็จะมีทำนองที่แทรกเข้ามาตามตัวอักษรสีแดงตรงนี้ เดี๋ยวจะสาธิตก่อน1บท พอสาธิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่ามีข้อสังเกตอะไร เดี๋ยวครูจะให้ไว้ในคลิปเลย แล้วก็จะอ่านให้ฟัง1หน้า หน้าที่ของหนูคือฟังและออกเสียงตาม โอเคนะคะ เริ่ม ขึ้นกงจงจำ เอยสำคัญ ทั้งกลเอิงเอยปนกัน รำพันเอยมิ่งไม้ เอิงเอยใน ดงเอยอันนี้คือ1บท เดี๋ยวพอเปลี่ยนหน้าที่เป็นหน้าบทปุ๊บ เด็กๆก็จะสามารถดูได้ว่า1บทมี2บรรทัด มี3วรรคนะคะ ทีนี้เรามาดูตรงสีแดงก่อน ตะกี้นี้อ่านให้ฟังไปแล้วรอบนึง ถ้าฟังรอบเดียวหนูอ่านไม่ได้แน่นอน ต้องฟังหลายรอบ เดี๋ยวครูจะอ่านตรงสีแดงให้หนูฟังว่า หลังจากขึ้นกงจงจำ ทำนองคือ เออ เอยประมาณนี้ หนูอาจจะฟังซ้ำ5รอบ แล้วก็ออกเสียงตามให้ได้ว่า เออ เอยตามตัวอักษรเลยเป๊ะ เสร็จปุ๊บ สำคัญทั้งกลใช่ไหม ตัวสีแดงจะอ่านว่า เอิงเอย เอิงเอย แล้วก็ปนกัน ต่อไปรำพัน เออเอยมิ่งไม้ ต่อไปนะคะ อันนี้จะยาวมาก เดี๋ยวฟังอีกหนึ่งรอบ เอิงเอยในดงเอยอันนี้ตรงตัวอักษรเป๊ะ โอเคนะ อันนี้เรียกว่าทำนองนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งเผื่อที่เราจะได้ไม่ต้องกรอกลับไปนะคะอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นจะเปลี่ยนเป็นอ่านให้ฟังทางหน้า แล้วตาเราไปฝึกแล้วนะคะ ขึ้นกงจงจำ เอยสำคัญ ทั้งกลเอิงเอยปนกัน รำพันเอ่ยมิ่งไม้ เอิงเอยในดงเอยต่อไปเป็นบทต่อไปนะ ไกลกลางยางยูง เอยสูงระหงตะลิง ปลิงเอิงเอยปริงประยง คันทรงเอยทรงกลิ่น เอิงเอยฟิน ฟางเอยมะม่วงพลวงพลอง เอยช่องนางหล่นเกลื่อนเอิงเอยเถื่อนทาง กินพลางเอยเดินพลาง เอิงเอยวางเนินเอยเห็นกวางย่างเยื้อง เอยชำเลืองเดิน เหมือนอย่างเอิงเอยนางเชิญ พระแสงเอ่ยสำอาง เอิงเอยข้างเคียงเอยเขาสูงฝูงหง เอยลงเรียงเริงร้องเอิงเอยสองเสียง สำเนียงเอ่ยน่าฟัง เอิงเอยวังเวงเอยอันนี้จบ เวลาจบมันจะเรียกว่าการทอดเสียง มันก็จะช้าลง 5 บทนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนฟังซ้ำได้ บทก็ดูจากหน้านี้ได้เลย เมื่อฟังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าเราเจอกันตามปกติ ครูจะไปฟังในห้องเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ